วันนี้จบตรงเนี้ยคปท ก็ต้องประชาชนนะคปทสปสกองทัพธรรมคือก็คือประชาชน เอางบหลวงที่ไหนเลยก็งบประชาชนพวกเราเนี่ย ก็ไปเรียกร้องกันเนี่ยมีผลนะฮะเพราะว่าถ้าปล่อยถ้าไม่มีพวกเนี้ยก็เงียบไปอย่างเงี้ยสามปีห้าปีก็ดูดิคดีอะ งึมงึมงำงำจนหมดอายุไปอ่ะนี่นี่ ต้องเฝ้าวันไหนป่ะยี่สิบสองตุลามีแล้วประชาชนเลยแล้ว ยี่สิบสองตุลาคืออะไร เขาจะอุทธรณ์คดีหนึ่งหนึ่งสองของไอ้โถขี้ไหม คดีหนึ่งหนึ่งสองอ่ะ หลุดไปเพราะอะไรหลักฐานอ่อน ความผิดตั้งแต่ปีห้าแปด หกแปด สิบปีหลักฐานที่อยู่ใน สำนวนศาลคือหลักฐานอันเดิมตั้งแต่สมัยนู้นนะไก่อู ไม่มีการหาหลักฐานเพิ่มเติมเลยไอ้คนทำคดีอ่ะ คลิปก็ไปเหมือนประมาณผมนะผมไปดูคลิปมาจากใครก็ไม่รู้ในเนี้ยไม่ใช่คลิปต้นฉบับก็มีบางส่วน ไม่ยากเลยมันก็ขอไปที่เกาหลีใต้เขามีนี่ ทนายมิ้นยังไปขอมาเลย คลิปต้นฉบับ ปรากฏ ตอนแรกจะไม่อุทธรณ์เห็นป่ะแล้วยืดไปเป็นวันที่ยี่สิบสองใช่ป่ะเนี่ยเดี๋ยวรอดูซิยี่สิบสองเนี่ยจะอุทธรณ์ไหม ประชาชนอีกอ่ะเนี่ยเดี๋ยวคปทก็ต้องไปอ่ะยี่สิบสองเนี่ย ก่อนยี่สิบสองเนี่ย ตรงกับวันอะไรเนี่ย ประชาชนทำกันเองเนี่ยประเทศเนี้ยด้อยพัฒนา วันพุธที่ยี่สิบสอง ถ้ายี่สิบสองไม่อุทธรณ์ก็แปลว่าจบ ยกฟ้องตั้งแต่ศาลชั้นต้นไม่อุทธรณ์ เนี่ย คุณคิดดู ประเทศนี้เป็นอย่างเงี้ย แล้วประชาชนจะอยู่เฉยๆได้ยังไงอ่ะ